สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายวศิน บุญสุคนกุล และนายปรเมศวร์ ยิ้มน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะพวกเราสองคนได้รับหน้าที่ในการให้เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา เรื่องธรณีพิบัติภัยครับผม ซึ่งเนื้อหาการเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็จะมีอยู่ สาม หัวข้อด้วยกัน หนึ่ง ภูเขาไฟ สอง แผ่นดินไหว และ สาม สึนามิครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนรู้สำหรับวันนี้นะครับ อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประจำรายวิชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์จตุรงค์ สุคนธชาติ และขอขอบคุณข้อมูลจากรุ่นพี่นิสิตคณะวิทยาศาสตร์หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาฟิสิกส์ทั้งสองท่านด้วยครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับ นั่นก็คือภูเขาไฟระเบิด ภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพที่แสดงองค์ประกอบต่างๆของภูเขาไฟระเบิดนะครับ ก็จะมีแก๊สต่างๆที่เกิดขึ้นได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไอน้ำนะครับ เกิดขึ้นบริเวณปากปล่องภูเขาไฟ หินหนืดแทรกตัวขึ้นมาตามรอยแยกของชั้นหิน หินละลายหรือลาวาเนี่ยคือหินหนืดที่ดันตัวออกมาขึ้นสู่พื้นผิวโลก มีอุณหภูมิประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งการไหลของลาวาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบต่างๆของลาวาครับ สำหรับการเกิดภูเขาไฟระเบิดนะครับ ภูเขาไฟระเบิดเกิดจากการที่แก๊สที่ละลายอยู่ในแมกมาก่อตัวเป็นฟองดันแมกมาแทรกตัวขึ้นมาตามรอยแตกของหินในชั้นเปลือกโลกครับ ซึ่งก็จะทำให้เปลือกโลกมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและทางเคมี และยังมีการพ่นแก๊สและเถ้าภูเขาไฟออกมาด้วยครับ บริเวณที่ภูเขาไฟอยู่หนาแน่นนะครับ ในบริเวณรอยต่อของแผ่นธรณี เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในรูปแบบต่างๆ โดยส่วนใหญ่จะพบบริเวณแผ่นธรณีที่เคลื่อนที่เข้าหากัน เนื่องจากการมุดตัวของแผ่นธรณีนะครับ จะทำให้เกิดการหลอมตัวของแผ่นธรณี กลายเป็นแมกมาและเคลื่อนที่ขึ้นสู่พื้นผิวโลกกลายเป็นภูเขาไฟนั่นเองครับ สำหรับวงแหวนแห่งไฟนะเป็นบริเวณรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง มีลักษณะเป็นเส้นเกือกม้าความยาวรวมประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร มีภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดกว่า สี่ร้อยห้าสิบสอง ลูกด้วยกัน และเป็นพื้นที่ที่มีภูเขาไฟคลุกคลุนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกครับผม ผลกระทบต่างๆจากภูเขาไฟระเบิดนะครับ ก็จะมีมากมายด้วยกัน อย่างเช่น แก๊สต่างๆ และเถ้าภูเขาไฟจะทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศ การไหลของลาวาทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เกิดแรงสั่นสะเทือนซึ่งอาจส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหว และถ้าภูเขาไฟระเบิดนั้นเกิดขึ้นบริเวณใต้มหาสมุทรก็อาจจะทำให้เกิดสึนามิได้ครับ สำหรับประโยชน์และโทษจากการเกิดภูเขาไฟระเบิดครับ สำหรับประโยชน์ก็คือจะเกิดเกาะใหม่ขึ้นหลังจากการระเบิดของภูเขาไฟระเบิดใต้น้ำหรือใต้มหาสมุทร แผ่นดินขยายกว้างขึ้นหรือสูงขึ้น เป็นแหล่งเกิดน้ำพุร้อน ดินที่เกิดขึ้นนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุต่างๆนะครับ สำหรับโทษนะครับ เกิดขึ้นสึนามิ จากการระเบิดของภูเขาไฟใต้มหาสมุทรอาจทำให้เกิดแผ่นดินไหว เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน สภาพภูมิอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง มีเขม่าวควันและเกิด แก๊สที่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิตครับ นี่ก็จะเป็นภูเขาไฟระเบิดครั้งร้ายแรงสำหรับทั่วโลกนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบ แห่งด้วยกันนะครับ เป็นข้อมูลที่อัปเดตในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ผมได้นำมา ให้ดูในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สิบ แห่งด้วยกัน เป็นตัวอย่างของภูเขาไฟระเบิดครั้งร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับ ทั่วโลกด้วยกัน หัวข้อต่อไปนะเป็นแนวทางการเฝ้าระวังและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากการเกิดภูเขาไฟระเบิดนะครับสำหรับการเตรียมตัวป้องกันภัยจากภูเขาไฟระเบิด หนึ่งคือเราต้องคอยรับฟังข่าวเตือนภัยเกี่ยวกับภูเขาไฟ เมื่อมีการประกาศให้อพยพหลบภัย เราควรรีบอพยพโดยด่วน ควรขับรถด้วยความระมัดระวังเมื่อมีเถ้าภูเขาไฟอยู่เต็มท้องถนนนะครับ วิธีการป้องกันตัวจากภูเขาไฟระเบิด หนึ่งคือใส่หน้ากากอนามัยและแว่นตาเพื่อป้องกันเถ้าภูเขาไฟ เตรียมเสบียง ยารักษาโรค เครื่องใช้ที่จำเป็น รวมทั้งเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างเคร่งครัด ไม่ควรหลบอยู่ในสิ่งอาคารปลูกสร้าง เพราะอาจถล่มลงมาจากแผ่นดินไหวหรือเถ้าภูเขาไฟได้ครับ สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับก็คือแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวหรือ earthquake เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามทางตาม ตามทางธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ พลังงานศักย์ที่สะสมในหินปลดปล่อยออกมาเป็นในรูปพลังงานจลน์นะครับ ในรูปคลื่นไหวสะเทือน และคลื่นไหวสะเทือนนี้จะถ่ายทอดพลังงานต่อไปยังมวลหินที่อยู่ติดกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งสาเหตุต่างๆก็จะมีอยู่สี่สาเหตุด้วยกัน หนึ่ง การสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำ สอง การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ดิน สาม การทำเหมืองระดับลึก สี่ การสูบน้ำใต้ดิน อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆของการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองนะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว คลื่นไหวสะเทือนที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว หรือบริเวณ Earthquake Focus ซึ่งมีระดับแตกต่างกันในแต่ละบริเวณ คลื่นไหวสะเทือนนั้นจากต้นกำเนิดแผ่นดินไหวจะเคลื่อนที่ออกไปในทุกทิศทาง และบริเวณที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือตำแหน่งบนพื้นผิวโลกที่อยู่เหนือศูนย์กลางแผ่นดินไหว เราเรียกตำแหน่งนั้นว่าจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหวหรือ Epicenter นะครับ คลื่นไหวสะเทือนที่เกิดเคลื่อนที่ออกจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวจะเป็นคลื่นตัวกลางได้แก่คลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิครับ แต่เมื่อคลื่นในตัวกลางเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงจุดศูนย์เกิดแผ่นดินไหวบริเวณพื้นผิวโลกจะทำให้เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ไปตามระนาบพื้นผิวโลกส่งผลให้เกิดพื้นผิวโลกเนี่ยสั่นสะเทือนในลักษณะที่แตกต่างกันไปครับผมภาพนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงลักษณะต่างๆหรือลักษณะการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกตามคลื่นพื้นผิวที่เคลื่อนที่ออกไปนะครับก็จะมีการเคลื่อนที่แยกออกจากกันของพื้นผิวโลกหรือว่าเคลื่อนที่ชนตัวกันหรือพื้นผิวโลกนั้นมุดตัวเข้าหากันนะครับคลื่นไหวสะเทือนหรือคลื่นแผ่นดินไหวเป็นคลื่นที่มีความถี่ต่ำซึ่งถ่ายทอดพลังงานผ่านชั้นหินภายในโลกแบ่งตามลักษณะการเคลื่อนที่ออกเป็นสองประเภทได้แก่คลื่นในตัวกลางและคลื่นพื้นผิวครับคลื่นในตัวกลางหรือ body wave เนี่ยคือคลื่นคือคือเคลื่อนที่คือคลื่นที่เดินทางทะลุจากจุดกำเนิดแผ่นดินไหวและหักเหหรือสะท้อนเมื่อผ่านโครงสร้างของโลกที่มีความหนาแน่นหรือสมบัติที่แตกต่างกันไปก็จะมีคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมินะครับสำหรับคลื่นพื้นผิวหรือ surface wave คือคลื่นที่เดินทางไปตามระนาบพื้นผิวโลกโดยจะแผ่ออกมาจากจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวครับผมหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นขนาดและความรุนแรงของแผ่นดินไหวขนาดของแผ่นดินไหวนะครับหมายถึงปริมาณพลังงานที่ถูกปลดปล่อยจากจุดศูนย์กลางเกิดแผ่นดินไหวในรูปคลื่นไหวสะเทือนวัดได้จากคลื่นวัดความไหวสะเทือนที่ติดตั้งไว้สถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวนะครับมาตราขนาดของแผ่นดินไหวมาตราริกเตอร์ถูกคิดค้นโดยชาลฟรานซิสริกเตอร์นะครับรายงานขนาดแผ่นดินไหวเป็นตัวเลขและมาตรานี้นะครับจะไม่มีค่าสูงสุดโดยทั่วไปแล้วเราจะวัดได้ที่ขนาดที่ ศูนย์ถึงเก้า ริกเตอร์ด้วยกันนะครับสำหรับขนาดที่น้อยกว่า สองจุดศูนย์ ริกเตอร์นั่นก็คือแผ่นดินไหวที่มีขนาดเล็กมากและขนาดที่วัดได้มากกว่า หกจุดศูนย์ ริกเตอร์นั่นก็คือแผ่นดินไหวที่มีขนาดรุนแรงครับผมสำหรับความรุนแรงของแผ่นดินไหวหมายถึงความรุนแรงจากการสั่นสะเทือนโดยบอกระดับความรุนแรงจากลักษณะการสั่นสะเทือนความเสียหายต่อมนุษย์และสิ่งปลูกสร้างเมื่อเกิดแผ่นดินไหวมาตราที่เรานิยมใช้บอกความรุนแรงของแผ่นดินไหวนะครับคือมาตราเมอร์คิวรีที่ปรับปรุงแล้วนะครับก็จะมีอยู่ระดับความรุนแรงอยู่ สิบสอง ระดับด้วยกันครับผม
โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ มาตราเมอร์คิวรีที่ปรับปรุงแล้วเนี่ย ผมก็จะขออธิบายซ้ำอีกหนึ่งครั้งครับ มาตราเมอร์คิวรีที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยก็คือเป็นมาตราที่วัดได้จากความรู้สึกและความเสียหายของผู้คนครับ ก็แบ่งออกเป็นสองระดับด้วยกันนะครับ คือระดับที่หนึ่งคืออ่อนมากครับ ผู้คนไม่รู้สึกครับ ต้องต้องทำการตรวจด้วยเครื่องมือเฉพาะทางเท่านั้นครับ อ่ะก็มาต่อแล้วมาตราเมอร์คิวรีที่ปรับปรุงแล้วครับ ก็คือเป็นมาตราที่เราจะวัดได้จากเนี่ยเป็นความรู้สึกและความเสียหายของผู้คนครับ อ่ะ ก็แบ่งออกเป็นสองระดับด้วยกันครับคือระดับที่หนึ่งคืออ่อนมากครับ ผู้คนไม่รู้สึกครับ ต้องทำการตรวจวัดด้วยเครื่องมือเฉพาะทางเท่านั้นครับสองครับคือเป็นเครื่องมือเอ้ยระดับที่สองครับคือคนที่อยู่ตึกสูงเนี่ยเริ่มรู้สึกเพียงเล็กน้อยครับระดับที่สามคือคนที่อยู่ในบ้านเริ่มรู้สึกครับแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้สึก ระดับที่สี่ครับ ผู้ อยู่ในบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามีอะไรทำให้บ้านเนี่ยสั่นเบาๆครับระดับที่ห้าครับก็คือผู้คนส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกครับของเบาๆในบ้านเริ่มรู้สึกแกว่ง ระดับที่หกครับคนส่วนใหญ่รู้สึกครับ แล้วก็ของหนักๆในบ้านเนี่ยมีการแกว่งครับระดับที่เจ็ดครับคนตกใจครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างเริ่มมีรอยร้าวครับ ระดับที่แปดครับอาคารธรรมดาเนี่ยเสียหายอย่างมากครับระดับที่เก้าเนี่ย สิ่งก่อสร้างที่ออกแบบมาอย่างดีตามหลักวิศวกรรมเนี่ยเริ่มมีความเสียหายอย่างมากครับ สิบครับก็คืออาคารพังครับรางรถไฟเนี่ย หักงอหรือเสียหายครับ ระดับที่สิบเอ็ดครับสิ่งก่อสร้างเนี่ยพังทลายเกือบทั้งหมดครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายก็คือระดับที่สิบสองเนี่ยทุกอย่างถูกทำลายหมดครับแล้วก็จะเห็นคลื่นบนแผ่นดินได้ครับ ต่อมานะครับเป็นแผ่นดินไหวครั้งร้ายแรงต่างๆที่เราได้ทำการรวบรวมมานะครับ ครั้งหนึ่งในครั้งที่ร้ายแรงก็มีประเทศที่เฮติครับคศสองพันสิบครับมีขนาดความรุนแรงที่เจ็ดริกเตอร์ครับผู้เสียชีวิต สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คนครับอิหร่านครับคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบครับขนาดความรุนแรงที่ เจ็ดจุดสี่ ริกเตอร์ครับความเสียหาย เอ่อความเสียหายเนี่ยเอ้ยความรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ริกเตอร์ครับผู้มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สี่หมื่น คนครับตุรกีครับคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ ความรุนแรงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหก ริกเตอร์ครับผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบแปด คนครับประเทศจีนครับคศสองพันแปดครับขนาดความรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ริกเตอร์ครับผู้เสียชีวิต แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด คนครับ ปากีสถานครับคศสองพันห้าครับขนาดความรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดจุดหก ริกเตอร์ครับผู้เสียชีวิต แปดหมื่นหกพัน คนครับอินโดนีเซียครับคศสองพันสี่ครับ ขนาดความรุนแรงอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง ริกเตอร์ครับผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองแสน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนครับแล้วก็ที่ประเทศญี่ปุ่นครับคศสองพันสิบเอ็ดครับ ขนาดความรุนแรงอยู่ที่ เก้า ริกเตอร์ครับมีผู้เสียชีวิตประมาณ สองหมื่น คนครับ อ่าทีนี้ผลกระทบและการระวังภัยจากแผ่นดินไหวเนี่ย การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบอะไรได้บ้างเราลองมาดูกันนะครับก็คืออย่างแรกที่เราเห็นชัดเลยก็คือสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยได้รับความเสียหายครับผู้คนได้รับ บาดเจ็บและก็เสียชีวิตครับ อ่ะต่อมาครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าแผ่นดินไหวนั้นเกิดใต้ทะเลนะฮะก็อาจจะทำให้เกิดคลื่นสึนามิตามมาครับ และผลกระทบอีกอย่างนึงก็คือเป็นการสื่อสารและคมนาคมเนี่ยได้รับผลกระทบครับจนอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ มากมายเลยทีเดียวครับ การระวังภัยเนี่ยก็คือเรา ควรเริ่มตั้งแต่การกำหนดนโยบายหรือการ กำหนดนโยบายการสร้างหรือต่อเติมอาคารเนี่ยให้สามารถรับ รับต่อรับต่อแรงสะเทือนของแผ่นดินไหวได้นั่นเองครับ ต่อมาก็คือมีการให้ความรู้ เกี่ยวกับภัยแผ่นดินไหวครับแล้วก็แนวทางการรับมือกับภัยแผ่นดินไหวต่างๆครับและสุดท้าย ค่อนข้างสำคัญก็คือมีการซ้อมรับมือแผ่นดินไหวเพื่อสร้างความเข้าใจและลดการบาดเจ็บและก็เสียชีวิตได้นั่นเองครับ ต่อมาครับ เป็นธรณีพิบัติอีกรูปแบบหนึ่งครับ อ่ะก็คือคลื่นสึนามินั่นเองนะฮะ การเกิดคลื่นสึนามิเนี่ยเกิดจากที่แผ่นเปลือกโลกเนี่ยใต้ทะเลเนี่ยเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและรุนแรงทำให้พื้นทะเลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงระดับครับ ก็ทำให้เกิดคลื่นเนี่ยกระจายออกไปในทุกทิศทางฮะ วิธีการสังเกตง่ายๆฮะถ้าเราอยู่กลางทะเลเนี่ยในน้ำทะเลที่มีความลึกเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าคลื่น ในทะเลที่มีน้ำลึกเนี่ยจะมีความสูงไม่มากครับแต่ว่าจะมีความเร็วที่สูงมากแต่เมื่อยิ่งเข้าใกล้ชายฝั่งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคลื่นเนี่ยจะมีความสูงมากขึ้นเรื่อยๆแต่ความเร็วก็จะต่ำครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยคลื่นก็จะซัดเข้าสู่ชายฝั่งแล้วก็สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างครับ ต่อไปครับทีนี้เราพูดถึงสาเหตุการเกิดสึนามิเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างหลักๆครับก็คือสาเหตุที่เกิดจากแผ่นดินไหวแล้วก็ไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหวครับ ถ้าเป็นสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวเนี่ยก็คือจะเป็น เป็นผลมาจากในการเกิดแผ่นดินไหวที่มีระดับความรุนแรงมากครับโดยมีจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ยอยู่ในใต้พื้นมหาสมุทรครับแล้วก็ แผ่นดินไหวเนี่ยก็มีพลังงานตั้งแต่หกริกเตอร์ขึ้นไปครับ และก็มีการไหวตัวในแนวดิ่งนั่นเอง ต่อมาครับเป็นการเกิดสึนามิโดยไม่ใช่แผ่นดินไหวครับ ก็คือเกิดตามปรากฏการณ์ธรรมชาติครับเช่นเกิดดินถล่มบริเวณใกล้ชายฝั่งครับหรือเกิดการปะทุอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเลครับ หรือแม้แต่การพุ่งชนของอุกกาบาตก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดสึนามิขึ้นได้ครับต่อมาครับเป็นการกระทำของมนุษย์เองฮะ ก็คือเช่นเรามีการทดลองระเบิดปรมาณูหรือว่า ระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดขึ้นสะเทือนบนผิวน้ำเกิดขึ้นได้นั่นเองครับ อ่าต่อมาครับเป็นการเกิด เป็นการเกิดขึ้นสึนามิครั้งร้ายแรงที่สุดของแต่ละประเทศครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับมหาสมุทรอินเดียครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับผู้เสียชีวิตประมาณ สองแสน คนครับ ต่อมาเป็นประเทศญี่ปุ่นครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับผู้เสียชีวิตมากกว่า สองหมื่น คนครับ ชายฝั่ง阿拉สก้าครับพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับผู้เสียชีวิตกว่าหนึ่งร้อยคนครับ แล้วก็ที่ประเทศชิลีครับพศสองพันห้าร้อยสามครับผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน คนครับ ปาปัวนิวกินีครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับผู้เสียชีวิตประมาณ สองพัน คนครับ และสุดท้ายประเทศฟิลิปปินส์ครับพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าครับผู้เสียชีวิต มากกว่า ห้าพัน คนครับ และทีนี้เรามาพูดถึงประเทศรอบๆข้างเราไว้แล้วครับเรามาพูดถึงประเทศที่เอ้ยเรามาพูดถึง ใกล้ๆกับตัวเรากันบ้างครับก็คือเป็นการเกิดสึนามิครั้งร้ายแรงที่สุดในประเทศไทยนั่นเองครับ ก็คือ มันเกิดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองครับผู้เสียมีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดพัน คนครับสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากแผ่นทวีปยูเรเชียชนเข้ากับแผ่นทวีปอินเดียนั่นเองครับเลยทำให้เกิดขึ้นสึนามิครั้งร้ายแรงนี้ขึ้นมานั่นเอง ครับ ต่อมาครับ เราจะมีแนวทางหรือวิธีการป้องกันใดได้บ้างหรือว่าจะมีสัญญาณเตือนอย่างไรที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันจะมีการเกิดสึนามิขึ้นมานะครับเราก็เลยมีการทำระบบตรวจวัดคลื่นสึนามิแบบทุ่นลอยขึ้นมาครับ ก็จะประกอบด้วยสามอย่างหลักๆก็คือหนึ่งทุ่นลอยครับสองก็คือเครื่องตรวจความดันน้ำครับแล้วก็สามครับคือดาวเทียมครับ ทุ่นลอยเนี่ยก็มีหน้าที่เก็บข้อมูลความเร็วลม อุณหภูมิและความกดอากาศครับแล้วดึงข้อมูลไปยังดาวเทียมครับต่อมาครับเป็นเครื่องตรวจวัดความดันน้ำครับก็คือจะส่งข้อมูลความดันน้ำทะเลเนี่ยหรือการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกและการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกเนี่ย ไปยังทุ่นลอยบนผิวน้ำครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทุ่นลอยก็จะมีการส่งข้อมูลไปหาดาวเทียมครับแล้วดาวเทียมเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนไปยังศูนย์เตือนภัยสึนามิชายฝั่งนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นแนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดสึนามิและแนวทางการป้องกันจากสึนามิครับแนวทางการปฏิบัติเมื่อเกิดสึนามินะครับก็คือหากเราได้รับสัญญาณเตือนเนี่ยเราก็ให้รีบออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทันทีครับ หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่ริมทะเลเนี่ยเราก็อาจจะสังเกตจากระดับน้ำที่ลดลงไปอย่างผิดปกติครับเราก็ควรจะสันนิษฐานได้ว่าเฮ้ยมันมีบางอย่างผิดปกติไปนะครับเราก็ควรที่จะอพยพไปอยู่ในที่สูงครับ หรือว่าถ้าเกิดเราแล่นเรืออยู่ในกลางทะเลเนี่ยเราก็ควรแล่นให้ออกจากฝั่งมากที่สุดครับเพื่อ ลด ลดการเสียหายได้มากที่สุดนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นแนวทางการป้องกันภัยครับ ก็คือเราควรติดตามข่าวสารจากแหล่งต่างๆเนี่ยอย่างสม่ำเสมอครับ สองครับก็คือศึกษาวิธีการป้องกันแล้วก็บรรเทาภัยจากสึนามิครับและสุดท้ายครับก็คือการหลีกเลี่ยงการสร้างอาคาร บ้านเรือนต่างๆเนี่ยบริเวณ ที่เสี่ยงครับก็คือใกล้ๆกับบริเวณชายฝั่งนั่นเองครับน่าจะเป็นการช่วยลด ความเสี่ยงได้มากครับ อ่ะโอเคครับก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำการเรียนเรื่องธรณีพิบัติภัยต่างๆนะครับทีนี้ผมก็มีโจทย์มาให้ทุกคนได้ทำครับโดยเป็นโจทย์ที่ ทำผ่านออนไลน์ครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วครับแล้วก็เป็นโจทย์มีประมาณสี่ข้อข้อละสามสิบวินาทีครับเราก็จะ ได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราเรียนเนี่ยเรา จำได้หรือไม่หรือว่าเราเข้าใจมันหรือเปล่านะฮะ ก็ เรามีโค้ดตามนี้เลยครับ ก็สามารถเข้าไปที่ quiz ได้เลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม ครับแล้วก็ใส่ enable code ลงไปตามนี้นะฮะก็จะสามารถเข้าไปทำ ตัวอย่างข้อสอบได้นั่นเองครับ โอเค เมื่อเราเข้าเว็บมาแล้วฮะเราก็จะเห็นหน้าตาอย่างนี้เราก็ enable code เข้าไปครับ จากโค้ดที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอ โค้ดที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอเลยนะครับ กดเข้าไป ครับ แล้วก็ทำการ start ได้เลยครับ start เกมนะครับ แล้วก็ทำการตอบคำถามได้เลยครับ มีอยู่สี่ข้อครับ ลองทำกันดูได้เลยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังมานะครับ ขอบคุณครับ